สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าเจอกันในป่าอีกแล้วจ้าเปิดเข้ามาก็จ้าเอเลยจ้าพุ่นน่ะงามไทยงามว่ะเดินเข้ามาก็เจอเลยจ้าสวยๆอู้ขาวอ่อนอันนี้ทากเดี๋ยวก้นจะเคลียร์ออกจ้ะสวยงามงามอืมไปก่อนงามอยู่จ้ะตัดเลยเถอะตัดออกเลยเอาดำๆหั่นให้มันเห็นขาวงามจุนพูนเลยเออตัดออกไปโลดเออว่าล่ะอืมว่าล่ะงามคักบาทนี่ดอกแรกแหกหมานจ้าจ้าอีกดอกหนึ่งนี่ยังสวยๆอยู่เลยงามอยู่จ้ะนี่จ้าดอกหนึ่งสวยๆปื๊ดเบิ่งงามอยู่จ้ะเฮ็ดเดือนพฤศจิกานะคะจนจะสิ้นเดือนสิ้นเดือนพฤศจิกาแล้วเฮ็ดยังออกเต็มอยู่จ้ะมีหมูเด้อจ้ะพูนยังออกน้อยๆเต็มอยู่นี่จ้ะยังมีเพื่อนเฉยอยู่เอากันจ้ะเอาได้บ่นี่ดอกนี่นะโอ้เพิ่นติดกิ่งไม้เด้นี่จ้ะสวยมากกลุ่มเพิ่นนี่สวยจ้ะจ้าอีกดอกหนึ่งเอาเออนี่จ้ะจ้ะสองดอกนี่ดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่งยังงามๆอยู่จ้าดอกเข็ดนี่นะนั่นเราบ่ได้ว่าดอกเข็ดเสียนเถ่าสิโอเลยจ้ะปีนี้สงสัยเก็บตลอดปีฮอดสองพันยี่สิบสามแน่เลยเห็ดนี่อีกดอกหนึ่งโอ้ยมือฟาดกล้องโอ้ขา
โอ้คือกิน
ผู้น่าเท่าขาบักใหญ่ๆอยู่อืม
ตอนนี้ก็คือกัดคุณอ่ะ
จ้ะดอกหนึ่งยังขายอยู่เนาะได้อยู่เรื่อยอยู่เนาะยังงามๆได้อยู่ตลอดโอ้ปลานี่เริ่มเข้ามาก็หลายแล้วจ้ะ
อ๋อยึดสิ่งนี้ก็ได้
หัวหลุดหัวขาดเบิด
หัวหลุดหัวขาด
กองไว้ก่อนก็ได้เถอะ เล็มเอาออกให้มันหมดมันบ่งาม อืมว่าละ เออเล็มขาวๆออกดำๆออกมันงาม งามมื้อใดก็งามคือเก่านั่นล่ะจ้ะ สะอ่อนคือเก่า เว้าคือเก่าล่ะจ้ะบ่เว้าก็บ่ได้ดอก คนมักเว้าจ้ะ ถ่ายคลิปบ่เว้าก็ บ่เป็นตาเบิ่งดอก โอ้ยกิมคักกิมแน่ มุนเบิดดอกเห็ด เด้ เก็บแป๊บเดียว ได้ดอกงามๆเลย
อย่าใส่ตาไป
เอาใส่รถ นี่แหละเก็บลงตา เต็มตาแล้วก็สิเก็บลงกระเป๋า
ตอนนี้เอาไว้กับตาก่อน
อืม นี่เขาจะไว้กระตาก่อนให้มันเต็มแล้วเขาก็จะเอาลงกระเป๋าจ้ะ สวยๆของเรา มาเมื่อใดก็สวยเหมือนเดิม ดิ ไปนี่จ้ะอีกดอกคู่ลู่อยู่กลางทางโอ้งามตอนละ อืม คู่ลู่อยู่ จะดอกงามคือเก่าล่ะจ้ะ เมื่อใดก็งามคือเก่า นี่จ้าดอกหนึ่ง โอ้ยดอกเห็ดนะ ดอกเห็ดนางงามนี่จ้ะ เพื่อนเพื่อน <laughs> อ้วนกับผอมจ้ะ เดี๋ยว อ้วนกับผอม สองพี่น้องถ่ายรูปกันเด้อจ้ะ นี่สวยมาก จ้าอีกดอกหนึ่ง โอ้ยเห็ดเอียงมามีแต่ดอกงามๆแท้จ้ะ มีเพื่อนเด้อจ้ะนี่ โอ้โห นี่จ้ะ เพื่อนเพื่อน อืม งาม นี่จ้าดอกหนึ่งโอ้ มีแต่รุ่นเดียวกันจ้าเฮ็ดนี่มือนี่ โอ้สุดยอดเลย อีกดอกหนึ่งมีแต่ดอกโอ้ยน่าฮักทั้งนั้นเลย ตะเปาะแต่แปะอีหลีเลยนี่ อืม
เราคือกีเลย
จ้าอีกดอกโอ้ย โอ้ย ขาโกนโกนเบิดแล้วจ้ะ นี่จ้าดอกหนึ่ง นี่ งามงามอยู่ สวยจ้ะ ดอกจ้ะ ฝรั่งฝั่งโขง นึกว่าหยังเอาอัน มือเคลียร์เบิงแม่นดอกเห็ดจ้ะโอ้ โอ้บ่ได้ละเด้อจ้ะดอกนี้บ่ได้ละ บ่เอาจ้ะเอาไว้ สองดอกหนึ่งดอกสองดอก งามงามจ้ะนี่ ยังไม่แก่เลย นี่จ้ะ นี่ สองดอกสวยๆนี่จ้า อืม นี่จ้ะคุณน่ะ ปิงเลยพอมึงเอ้ยบ่มีหยังกัดเลย โอ้ยสุดยอด สุดยอดคักแข็งเป้งเลย พุ่นดอกหนึ่ง พ้องไปเอาให้แน่ สองดอกพุ่นดอกหนึ่ง ปืดดอกนั่น จ้ะ
โอ้คือกันดอกนี่
งามเป้งเลยพุ่นน่ะ ตายสะอ่อนดอกเห็ดจ้ะเบิ่งดอกนี้ อืม งามให้งามว่ะ ให้โซเนเด้อจ้ะ สะอ่อนเก็บทุกมือกะสะอ่อนก็ต้องโซจ้ะ เก็บเราไปเก็บเราไปมันก็บ่แม่นเด้อจ้ะก็ต้องให้เบิ่งว่าดอกเห็ดเป็นจังใดแน่จ้ะ สวยงามจ้ะ ปาดเบิ่งดอกนี้จ้ะ ปาด
ความเรื่องเพิ่มนิดเดียว้
โอ อือ อ๋อ
คู่ใหญ่บ่
แฝด
ดอกคู่ก็ใหญ่บ่
ใหญ่ใหญ่แท้ใหญ่ว่าเฮาปิดอยู่เด้อจ้ะหลุมน่ะอย่าว่าเฮาบ่ปิด ปาดงามจ้ะใหญ่
โอ้ติดกันคักแน่
ไปเอาอีกต่อเลยจ้ะ พี่ ต่อกันเลย นี่จ้ะ นี่ อืมเด้ สวยงามอยู่จ้ะนี่ สวยมากเลย จ้าอีกดอกโอ้โห สวยอยู่จ้ะ สวย อ่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเบิงสิพาเบิง หนึ่ง สอง สาม สาม สี่ดอกไงแท่ไงว่าจ้ะ สี่ ห้า หาเบิงดูพอมึงหาเบิงอีก ห้าเบิงขาจ้ะ โอ้ยเบิงขาให้ดูขาก่อนนะคะ ห้า หก เบิง หกจ้ะ เฮ้ยให้อ้างให้อวดในเด้อจ้ะเจอเป็นกลุ่มบัดนี้ นึกว่านานี้สิบ่มีเห็ดเป็นกลุ่ม เวิร์ดงามจ้ะงาม เก็บค่ะ นี่ ปื๊ดพุ่นน่ะ เฮ้ยสุดยอดสุดยอดอีหลี เฮ้ย นี่ เปิดเบิ่งเนี่ย แต่ละดอก บ่เอาจังซี่สิไปเอาจังใด โอ้ย นี่ เอาจังซี่สิไปเอาจังใด นี่จ้า นี่ นี่ ว่า ซ่าน้ำยังจ้ะ ซ่าน้ำถ่ายรูปเนี่ยให้ถ่ายรูปแน่เห็นว่ากระไดซัวสิได้งามๆ อีกจ้ะ นี่ พองมาเบิ่งดอกนี่ดูสงสัยเอาบ่ได้ดอกเนาะ นี่พูน ดอกนั่นเท่าบ่เอาเนาะ อืม พื้นเหลืองเราบ่เอาดอก คันพื้นเหลืองเราบ่เอาจ้ะ เอาไว้เพิ่นเป็น เสื้อต่อไปซะคุณน่ะ เปิดงามสุดยอดเลย สุดยอด ใส่เจ้าเดียวเบิ่งเอา เบิ่งจ้ะเบิ่ง เบิ่งดอกนี่ซอยกันเนี่ย ปาดพูน่ะ ปาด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  บ่ให้ปาดจังไดเบิ่งเด้อจ้ะเอายากแน่เพราะว่าเพิ่นอยู่ในป่าไม้ เพิ่นอยู่ในภูมิไม้นี่จ้ะ คันบ่อยู่ภูมิไม้ก็บ่รอดเนาะ ปาด อยู่ข้างนอกมันใหญ่อีหลีเด้จ้ะ โอ้โห แต่เบิ่งอยู่ในกล่องทรงบ่ใหญ่จ้ะ อืม เออ สุดยอด จังไดก็อวดก็อ้างคือเก่านั่นล่ะจ้ะบ่อ้างบ่ได้ดอก เห็นดอกงามๆก็อยากอวดพ่อแม่พี่น้องคือเก่าจ้ะ ส่วนสิพ่อนะบ่ให้อวดจังใด จ้าอีกดอกหนึ่งเก็บอยู่ดีๆฝนตกจ้ะ เดี๋ยวมันก็หยุดดอกจ้ะข่าวว่าตกแป๊บหนึ่งแล้วก็จะหยุดจ้ะมื้อนี้ นี่จ้าสองดอก
คู่กันเลย
คู่กันเลยงามๆป๊าดอุ้ย
โอ้เป็นไงแป้ง
โง่ย จ้ะ ตัวนี้ก็อยู่ไหนนี่ นี่ ถึกฝนจ้ะ ไปต่อเลยจ้าดอกหนึ่งตอนนี้ฝนหยุดแล้วมีแต่เห็ดสวยๆบัดนี้ อืมงาม งามเลย โอ้ ดอกงามเลยพองเอ้ย <laughs> งาม ดอกหนึ่ง อืม ไปเลย งามจ้ะ อีกดอกนี่เบิ่งก่อนโอ้นิ่มเบิดแล้วไว้ให้ทากกินซะนี่จ้ะอีกดอกหนึ่งคุณน่ะ เออสุดยอด อืม เปิด ดอกเห็ด ดอกเห็ดหรือเนี่ย ทำไมเธอใหญ่ปานนี้ โอ้โห โอ้ย เออ เอาออกบ่ได้จ้ะเดี๋ยวปิดคลิป ฝรั่งฝั่งโขงก่อนจะเอาทากออกสองตัว สวยจ้ะ อีกดอกหนึ่ง เปิด ถือฝนเหลื่อมแมบเลยแหละ จ้ะ สวย อีกดอก นี่ อ่ะจ้ะ สวย จะดอกหนึ่ง นี่ อืมอืม งามอยู่ งามแท้งามว่ะ อืม งามคักงามเนี่ย ดอกหนึ่งเปิดหมูนะ กี้นี่เห็นเอาย่างไปย่างมาพ่อหมูจ้ะเบิง เอาคืองามแท้เห็ดอีหยังนี่ เห็ดอีหยังนี่ <laughs> หมวกส้มอืมนี่ ส้มหมวกส้มจ้า สิ เดี๋ยว อืม จ้ะ อีกดอกหนึ่งพูดน่ะโอ้ งามใบเถาดอกนี้
หาจุดพูด
เออขาวจูนพูนเลยอันนี้ จ้ะ
แน่เดี๋ยวเขามาล้อหน้ามาให้ทางนี้
อีกดอกหนึ่งโอ้ขาเพิ่นเท่า
โอ้งาม
งามเลย นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาสรุปยอดอยู่บ้านเหมือนเดิมจ้าอันใหม่เลยเรื่อยเลยเรื่อยเด้อจ้า บ่แม่นอันเก่าเด้อจ้าวางหมองเก่าซื่อๆ วางหมองเก่าซื่อๆวางเหมือนเดิมที่เดิมเหมือนเดิมจ้าบ่แม่นอันเก่าจ้าอันใหม่ทุกมื้อจ้า
อยู่ในตาก็ไม่ได้นี่
อยู่ในกระตายอีกอันนึงจ้าคุณ กำลังขนออกจ้า เห็นบ่ สวยๆงามๆเหมือนเดิมจ้าไปวันไหนได้ทุกวันจ้าบ่แม่นหน่อยมื้อนี้ก็ได้มีแต่สวยๆเลยจ้า ยังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ฝรั่งฝั่งโขงนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของฝรั่งฝั่งโขงค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนขอบคุณทุกเม้นขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกยอดวิวเด้อจ้าเด้อ ที่คอยเบิ่งคอยแงงคอยเป็นกำลังแรงใจให้ฝรั่งฝั่งโขงตลอดจ้า วันนี้ไปละจ้าบ๊ายบาย